น้องคะหลังจากเป็นกระแสอย่างร้อนแรงสำหรับบอสนกที่เงินจำนวน200,000หายไป
แม่นค่ะ
แล้วคือแฟนคลับโยงหมวดสวนและพี่น้องคะแต่ล่าสุดก็คือโยงใส่กำนันแพ เพราะว่าโอ้โหใน แพลตฟอร์มออนไลน์บ่จะเป็นแอปดำใน
ค่ะ
YouTube แต่แอปดำสิคักกว่า
แม่น
แมนเทิงดาเทิงแบบโอ้โห
โจมตีใส่กำนันแพเลยนะคะคักกว่าน้องดนธนาดล
ค่ะ อืม
คักกว่าแบบโอ้ยพี่น้อง จักว่า จักสิว่าคำใด
แม่นค่ะเพราะว่าใช้คำที่แรงมากในแอปดำ
ค่ะ
คำที่แรงมากแล้วก็ทาง Facebook ก็ใช้คำที่โอเคอาจจะ soft ลงมาหน่อยนิดนึงแต่ก็ยังตู่ว่ากำนันแพเป็นคนเอาไปพี่น้องเอ้ย
เพราะว่าแบบทุกคนที่รู้สึกว่าใกล้ชิดกับบอสนกพงศกรนะคะสิโดนหมดว่าเป็นคนเอาเงิน200,000ไป
อืม อืม
แล้วกระแสนี่บ่แม่นกระแสนี่สิเรื่องนี้
ค่ะ
เพิ่งมาเป็นกระแสแต่ว่า เงินหายบ่แม่นแต่เดือนธันวาพุ้นติ
แม่นประมาณวันที่12ธันวาค่ะพี่น้องคะแล้วคือก็คือจังว่านับเงินรวบรวมมานะ
ค่ะพี่น้อง พอแต่มาฮู้ว่าเงินเสีย
ค่ะอืม
ค่ะ
200,000พี่น้องคะ
เออนี่ล่ะแล้วตอนเนี้ยชาวเน็ตกำลังแบบจับจ้องมากๆว่าแบบกำลังแบบอยากรู้ว่าผู้ใดเป็นคนเอาไป
อืม อืม
แต่ว่าก็บ่สมควรที่จะไปโบยผู้นั้นโบยผู้นี้โดยที่บ่รู้ความจริงเพราะว่า
อืม ค่ะ
มันเสียความรู้สึกเด้พี่น้อง
แม่น
เออ
เฮาอั่นถูกกล่าวหาว่าเราเป็นคนลักเงินทั้งที่เราบ่ได้ลักมันก็รู้สึกโอ้บ่ค่อยสบายใจแล้วมันน้อยแล้วเออ
แม่น และไม่ใช่น้อยๆนะ
ค่ะ
200,000น่ะเกือบงานงานหนึ่งพู้นเดะ
อืม แม่นงานหนึ่งก็ 270,000 200,000 เท่าใดก็เนาะเออนี่แหละ
อืม เออ ไม่ใช่ว่า200-300
ค่ะ
แล้ว บางคนว่าเอาเป็นหยังคือหัวแต่มาโพสต์
อืม
คือเสียแต่โดนแล้วอยากเฮ็ดกระแสจั่งซั้นจั่งซี้
อืม
พี่น้องไผอยากเอาเงินเสียมาเฮ็ดกระแสเงินมันน้อยๆแล้วอั่น
อืม
เพิ่นอาจจะกำลังหาคนร้ายอยู่บ่หรือจั่งใดเออ
ค่ะ อืม รอให้คนร้ายมายอมรับมาสารภาพอาจจะ
อืม
เหมือนกับว่าเออรู้แล้วมันหายก็รวบรวมหลักฐานเก็บรวบรวมว่าผู้ใดเป็นคนเอาไป
แม่น
ปะติดปะต่อเข้ากันนั่นแหละพี่น้องแล้วก็ มื้อเช้านะคะบอสหนูก็โพสต์คลิปเออกำนันแพจะบวชและโดนใส่ร้ายว่าซั่นพี่น้องคะก็คือโดนใส่ร้ายหนักมากเห็นใจกำนันแพเลยพี่น้องคะในเรื่องราวนี้เนาะ
แม่น
เออแล้วกำนันบอกว่ามันมีคนใกล้ชิด กว่ากำนันแพอีกเออ
กำนันแพ อีกเออสิมาว่าแล้วคนขึ้นเทิงรถตู้บ่บ่แม่นแต่เพิ่นผู้เดียวเพิ่นว่าจั่งซี้อิหยังก็กำนันแพกำนันแพ
ค่ะ อืม อืม พี่น้องก็อยากให้พี่น้องเข้าใจไหมแต่กันนี่ค่ะพี่น้องกำนันแพได้มาคุยกับบอสนุเรื่องราวที่ว่าเงิน
ค่ะ
มาแก้
พี่น้องคะนี่
ข้อหาข่อยเลยว่า
อืม
ที่ออกข่าวว่าเงินหัวหน้าเสียหาน้องคนเขาว่าข่อยเด้
เออ
อีหลีเด้ซุ่มไปคอมเมนต์น่ะ
เออคอมเมนต์
น้ำเหยียบค้อนว่าวะ
จะเขาไปได้มาแต่ว่ามึงผู้เอาแล้วก็ว่าน้องโดนเอา
เออ เออ
น้องโดนมาเอาเห็น
ซุ่มหาเนี่ยบ่รู้จริงว่าคอมเมนต์สแต็กเนี่ยมันบ่เบิ่งเจ้าของ
เออ
ห้องนี่
เออมอง
ผู้ใดเนี่ยก็ถือว่าเบิร์ด โดน
ลีโอ
ลีโอ
เออ
คอย
เออ
ว่าเป็นคนใกล้ตัว
เออ
ว่าเอาเงินไว้ในรถตู้ผู้ใดก็บ่สามารถขึ้นได้นอกจากกำนันแพ้
เออ
ขึ้นไปสแต็กอย่างมันมีธุระขึ้นรถตู้หัวหน้านกเลย
เออ
ผู้ใดกล้าขึ้นไป
ตอนที่จับกุญแจเขากับหัวข่าวเอาสิ
เฮ้ย จักรถขนขยะนี่ผู้ใด คอยเงินผู้มันไปลักจังไหนจังสอบเงินพ่อจะนึกว่า จะมาเก็บขยะลงมาก่อน
นี่ค่ะพี่น้องคะ
แต่ว่า
สั้นๆอยากจะเห็นก็ไปดูได้เนาะสำหรับในเพจบอสนุหมอลำเสียงวิหคพี่น้องคะก็คือครบจบเลยนี่เรื่องเล่าที่กำนันแพทย์ออกมาเว้าถึงเรื่องเล่าที่ว่าโดนใส่ร้ายอืม
ค่ะ บางทีก็ต้องพูดบ้างว่าต้องออกมาบอกว่าเมื่อมาแบบ
ค่ะ
ถือตู้ถือโบยแล้วก็เงียบคนเห็นจะคิดว่าแบบเห็นไหมไม่ออกมาพูดอะไรเลยก็จะคิดว่าเป็นความจริง
อืม ค่ะ
เพราะว่าทางบ่ว่าสิเป็นพระเอกอะเอกบ่ว่าสิเป็นทางน้องโดนหรือว่าพระเอกเบิร์ดบอกเพิ่นก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวนะคะในกรณีนี้
อืมบาวเบิร์ด ค่ะ อืม
แต่คน ก็ยังจับจ้องอยู่
แต่ แมน
ค่ะ
เหมือนกับ แฟนคลับเป็นห่วงบ่เป็นห่วงในเรื่องราวว่าเออคิดหลายย้านเป็นจั่งซั้นย้านเป็นจั่งซี้ย้านเงินบ่ได้คืน นี่แหละพี่น้อง
แม่น
ก็คือจั่งบอสนกบอกนั่นแหละค่ะว่า รอให้ตำรวจเพิ่น
ให้กฎหมายเออ
ดำเนินคดีเออ
ให้กฎหมายจัดการซะอย่าใส่อยากฮู้คักปานนั้นหลายเพ่ราะว่า
ค่ะ แม น
บางคนก็เว้าเดะฉันนี่เห็นคอมเมนต์เลยคำพลอย
ค่ะ
หัวหน้าไม่ควรเอาออกมาโพสต์ควรจะจัดการภายในองค์กรให้มันเรียบร้อย
อืม
อ่ะเพิ่นอาจจะจัดการแล้วก็ได้พี่น้องเพิ่นจะออกมาโพสต์เพิ่น เออ
เหมือนกับรวบรวมหลักฐาน
แม่น
และอยากให้คนที่ขโมยได้มาเห็นโพสต์นี้
ใช่
นั่นเองอืม
เหมือนฮู้ตัว100%แล้วแหละว่าเป็นผู้นี้ผู้นี้ออกมาโพสต์แบบ
อืม
ให้ไก่ตื่นก่อนแต่ไก่บ่รู้สิตื่นหรือบ่ตื่นนะคะบ่รู้ว่าสิไปสารภาพบ่
อืม ค่ะ
เพราะว่าเพิ่นก็บอกว่าคันบ่สารภาพเพิ่นก็สิดำเนินการแบบเตรียมตัวเข้าคุกเลย
อืม
เพราะว่ามันเป็นเงินน้อยๆบ่แม่นว่าลักเงินมาลัย200-300
อืม
มันเงิน200,000ค่ะพี่น้อง
ก็คือจังบอดอันกำนันแพทย์ละว่าเนาะลักหยัง200,000ให้คนสงสัย
อืม
ลักจำนวนแบบ หลายๆน่ะนะเออ
แม่นหลากหลายโพด
ค่ะ
บัดนี้เงินเสีย200,000ไผสิบ่นำบัดนี้คันว่าหลักพันหลักหมื่นก็
อืม
อาจจะบ่ปานนี้ก็ได้
อืมหลักหมื่นคือจังว่ามี200,000ลักไป70,000ก็สิบ่หนักหนาก็สิบ่ปานนี้นั่นเองอืม
แม่นค่ะ
ก็เข้าเออก็เข้าใจบอสอยู่เนาะว่านี่แหละก็ต้อง
เออ
ตามตัวก็ต้องโพสต์ให้คนให้ไก่ตื่นจังเธอว่าเออให้ไก่มันตื่นนี่แหละพี่น้องคะแต่ก็แฟนคลับอย่าเพิ่งโยงไปมั่วเด้อพี่น้องคะ
แม่น
บ่หลายคลิปแฮง
ขอร้อง
แม่นค่ะให้บอสออกมาเว้าซะดีกว่าพี่น้องคะอย่าไปโยงใส่ผู้อื่นให้มันเสียหายให้เขาเกิดความคิดแบบ
มันน้อยนะ
เออมันน้อยใจมันแบบโอ๊ยในทั้งที่เราบ่ได้รักแล้วแฟนคลับแล้วคนอื่นมากล่าวหาเราแนวนี้
เออ ใช่
อืม
ถึงว่าเฮาสิอยู่ไกลอะ ใกล้ตัวบ่ว่าฮอดอาอายห่วย
ค่ะ
อายแฮ่งอยู่ไกลตัว
อืม
แบบโบยไปทั่วไปทีปอะแล้วอันนี้ฉันนี่ว่าแฮ่งคักที่ว่าแบบว่าโดนอะไรมีปัญหาเรื่องเงินอะไรก็แบบไปว่าพี่น้องโดนธนาโดนแบบเยอะเยอะแยะมากมายกำนันแพอะคิดว่าสิบ่โดนเดะ
อืม ใช่ อืม
ก็โดน
ก็ยังโดน แต่ก็FC
เออ
ลางคนก็เข้าใจเออกำนันแพบ่ถูกค่ะอือสิลักไปหยัง งึดคือจั่งเพิ่นออกเวทีน่ะคันสิลักนั่นลักไปให้แม่ซื้องัวซื้อควายเรียบร้อยเบิดแล้วอืม
แม่นบ่ยั้งดอกแต่เดือนธันวาจนฮอดเดือนนี้ 2-3เดือนแล้ว
โอ้โฮเออ แม่น ค่ะแล้วแต่ละคนคือว่าอั่นบอสซื้อตู้เซฟมาใส่ซื้อตู้เซฟมาไว้ อืมมันก็ ถ้าว่าซื้อตู้เซฟมามันก็ปลอดภัยอยู่แต่ว่าเรื่องแบบหยิบเข้าหยิบออกก็ต้องมากดต้องมานั่นมานี่อืม
อืม รหัสอีกพี่น้อง
ค่ะก็ถือว่านี่แหละพี่น้องคะอย่าฟ้าวคิด อย่าฟ้าวคิดไปไกลให้คิดตื้นๆไว้ซะก่อ่นอืม
ใช FC ก็ยังเป็นห่วงนะคะเพราะว่าบางคนที่เพิ่นบริสุทธิ์อีหลีไปว่าเพิ่นแล้วบัดทีนี้
อืม
เพิ่นก็มี แม่ฮักพ่อฮักคือกันแม่ฮักพ่อฮักเพิ่นก็บ่พอใจคือกันที่
ค่ะ
FC บางคนไปโบยใส่ของแบบ ศิลปินของเพิ่นน่ะ
อืม
ค่ะ
นี่แหละถึงเรื่องราวที่ว่า กำนันแพออกมาเคลียร์ใจออกมาพูดแล้วว่าไม่ได้เอาไปเออคันเอาไปเนี่ยเอาไปหลายกว่านี้เพิ่นว่าบ่
แม่นใส่หมดแล้วพร้อม
เออบ่เอาไปดอกซ้ำนี่เพิ่นว่าพี่น้องก็
ค่ะ
ให้เข้าใจใหม่คิดใหม่ให้คิดเพิ่นคิดเบิ่ง เรียบเรียงใหม่นะพี่น้อง
แม่นคิดหลายๆแล้วก็
ค่ะ
คือจั่งว่าแหละพยายามอย่าไปว่าผู้นั้นว่าผู้นี้
อืม คันว่าหนักคันเอ่ยชื่อเขาคันเว้าให้เขาเสียหายเขาฟ้องได้เดะค่ะพี่น้องคะในเรื่องราวในเรื่องแบบ
แม่นค่ะ
ไอ้ในเชิงเว้าให้เขาเสียหายหั้นนะ
แม่นคันเราแบบ
ค่ะ
ออกสื่อออกหยังจั่งซี้
อืม
ค่ะพี่น้องก็ระมัดระวังในคำพูดแล้วก็คอมเมนต์นะคะ
ค่ะ
ก็ฝากไว้นำแล้วก็คลิปนี้คือกันคอมเมนต์บ่มีการไปพาดพิงถึงผู้ใดเนาะก็คือถือว่าเข้าใจเรียบร้อยแล้วสำหรับกรณีของกำนันแพนะคะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
ค่ะสำหรับมื้อนี้ขอลาพี่น้องเพียงส่ำนี้ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ